X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
เสนอ
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ รายการที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ ความจริงคืออะไร ความจริงคือสัจธรรม คือสิ่งที่บรรยากาศเปลี่ยนแปลงหรือเกิดผลลัพธ์อย่างไร สุดท้ายความจริงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่เสมอ นี่คือเป้าหมายที่เราต้องเรียนรู้กันไปเพื่อเข้าใจชีวิตนะครับ วันนี้รายการจะไปดูสิครับว่าผู้คนเขาอยากรู้ความจริง หรือมีคำถามเรื่องอะไรที่เขาอยากเข้าใจกัน เราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ
ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ต้องทำอย่างไร
ถ้าโลกนี้ไม่มีศาสนาจะเป็นอย่างไร
เจ้าอาวาสทำผิดร้ายแรง เราลงนามร่วมขับไล่ อย่างเงี้ยจะบาปไหมครับ
โอ้โห วันนี้คำถามนี้มาแบบเป็นชุดๆๆเลยนะครับ มาตั้งแต่เรื่องครอบครัวไปถึงวัดเลยครับ ท่านแรกบอกว่ายังไงครับ ถ้าลูกเขาไม่เชื่อฟังพ่อแม่ควรทำยังไงดี คำถามนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วถ้าโลกนี้ไม่มีศาสนาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เออเนอะเราเกิดในยุคนี้เราไม่รู้จริงๆเนอะ แล้วเขาบอกอีกครั้งนึงไปถึงวัดครับว่าถ้าเจ้าอาวาสในพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเราไปร่วมลงชื่อขับไล่เนี่ยบาปไหม โอ้โห เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้รายการขอเลือกคำถามแรกเลยละกัน เป็นคำถามที่ในสถาบันครอบครัวครับ
ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ต้องทำอย่างไร
ลูกเขาไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยเราควรจะทำอย่างไรดี เราไปฟังคำตอบของผู้คนกันก่อนนะครับว่าเขามีคำตอบกับคำถามนี้อย่างไรครับ
ก็ควรบอกแล้วก็ตักเตือนสั่งสอนค่ะ อ่าก็ให้คำแบบว่าแนะนำสิ่งที่ดีและไม่ดีกับการที่เขาไม่เชื่อฟังเรา ว่าเออเราต้องบอกอย่างนี้ดีไม่ควรไม่ควรอะไรเงี้ย บอกยังไงก็ยังจะดื้อรั้น ก็ต้องคงแบบปล่อยไปก่อนไหมคะ ปล่อยไปก่อนลองให้เขาลองผิดลองถูกก่อน แล้วเราค่อย บอกทีทีหลังค่ะ ค่อยสั่งสอนเตือนอีกที ก็ต้องให้เขารู้เองอะเราบอกเราบอกเราก็บอกสิ่งประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาว่ามันเป็นอย่างนี้ เคยผ่านมาแล้วจุดจุดนี้ถ้าเขายังไม่เชื่อต้องลองให้เขาแบบ รู้เรียนรู้เอง
คุณแม่ท่านนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับบอกเลยว่าเรามีหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสั่งสอนตักเตือนเรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีแต่เขายังดื้อรั้นเนี่ยบางทีก็ต้องให้เขาไปลองไปเจอจริงๆให้เขาได้เรียนรู้และเจอจริงๆแล้วค่อยมาสอนทีหลังครับเป็นคำตอบที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวรายการคนตัวเบามีคำตอบจากครูบาอาจารย์มาตอบกันให้อย่างแน่นอนครับ สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตาถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
วันนี้รายการคนตัวเบาเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่ผมรู้สึกสดชื่นมากเลยนะครับธรรมชาติเนี่ยจะให้ความงดงามกับจิตใจเราเสมอนะครับรายการคนตัวเบาอยู่กับคำถามที่ว่าลูกดื้อรั้นเนี่ยเจอลูกดื้อรั้นเนี่ยพ่อแม่ควรทำอย่างไร คำตอบนี้พระมหาประสานอิทธิปัญโยครับจากวัดตโนดท่านจะมาให้คำตอบที่ ลึกซึ้งแล้วน่าสนใจกับเราแน่นอนเลยไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ
อืมถ้าพูดถึงเรื่องการเลี้ยงเนี่ยอาตมาถนัดเลยนะโยมนะการเลี้ยงนี่ คือสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ย เคยเลี้ยงข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกอืมมันไม่ใช่โยมอันนั้นมันลูกฟุตบอลนะไม่ใช่อะไรที่เกิดมาตอนต้นไม่อยากให้โยมเครียดอยากให้โยมมีรอยยิ้มไหนลองยิ้มดูซิโยมยิ้มหนึ่งครั้งหน้ากลายเป็นสีชมพูยิ้มสองครั้งสีแดงระเรื่อยิ้มทั้งวันสีธัญญา เอาพอดีพอดีแล้วกันวันนี้นะพูดถึงเรื่องการเลี้ยงนะวันนี้มาพูดถึงเรื่องการเลี้ยงลูกเอ๊ะทำไมหลายคนหลายท่าน พูดถึงเรื่องการเลี้ยงลูกถามพระตลอดเลยทั้งที่พระเองก็ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะโยมนะ โยมก็ถามกันจังแต่ที่สำคัญวันนี้มีประสบการณ์เหมือนกันว่าได้เลี้ยงลูกแต่เลี้ยงหลาน เริ่มต้นจากการเลี้ยงน้องก่อนเลยนะเพราะเราเองก็เป็นลูกคนกลางนะก็มีน้องนะน้องตัวเล็กนะ มีน้องชายโชคดีมากๆหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นกรรมของตัวเองก็ไม่แน่ นะแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านแม่ก็ต้องออกไป นะทำไร่ทำนาทำสวนนะเนาะ นะเนื่องจากว่าเกิดมาในตระกูลที่มีฐานะ เศรษฐีหรือเปล่าไม่ใช่โยมฐานะยากจนนี่แหละสุดท้ายได้มีโอกาสได้ดูแลน้องนะดูแลแทนแม่นั่นแหละสุดท้ายน้องก็มักจะติดไปไหนมาไหนน้องก็จะตามไปด้วยตลอด ก็โชคดีได้มีประสบการณ์นะแล้วก็เลี้ยงหลานด้วยนะเวลากลับบ้านต่างจังหวัดแต่ละทีพี่สะใภ้สบายมีความสุขมีคนเลี้ยงหลานโยม สุดยอดมากเลยเรียนจบสูงกลับไปเลี้ยงหลานโยม <laughs> ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีได้เราเอาความรู้ที่ได้มีโอกาสเลี้ยงน้องตัวเองนะแล้วก็เลี้ยงหลานด้วยได้มีโอกาสมาเทศมาบรรยายให้กับญาติโยมที่มีลูกหลานสิ่งที่สำคัญที่สุดหลายคนหลายท่านกังวลเอ๊ะ ลูกไม่เชื่อฟังลูกไม่ทำตามโอ้เครียดนะหลายคนหลายท่าน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะบอกญาติโยมที่เป็นผู้ปกครอง นะสำคัญที่สุดเลยหนึ่งก็คือทำให้ดูสองอยู่ให้เห็นสามเย็นให้ลูกหลานได้สัมผัสทำให้ดูอยู่ให้เห็นและก็เย็นให้สัมผัสทำให้ดูก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีนั่นเองนะ เป็นแบบอย่างที่ดี นะเป็นต้นแบบเป็นไอดอลให้กับเขาเช่นอยากให้ลูกพูดเพราะ โยมก็ต้องพูดเพราะก่อน นะเมื่อโยมพูดเพราะลูกก็จะพูดเพราะตามนะพูดกับเขาเพราะเขาก็เพราะกับเรานะหากว่าพูดคำหยาบเขาเลียนแบบได้ไหมก็ได้มีตัวอย่างให้ฟัง มีพ่อคนหนึ่งพูดแต่คำหยาบกับลูกนะลูกก็ดื้อด้วยสิเล่นแต่เกมเล่นแต่เกมพรุ่งนี้จะสอบอยู่แล้วหนังสือหนังหาไม่อ่านเลยนะพ่อก็เลยหลุดไง ด่าลูกด้วยคำหยาบเลยพรุ่งนี้จะสอบอยู่แล้วหนังสือหนังหาไม่อ่านหากสอบตกมานะอย่ามาเรียกกูว่าพ่อไอ้ยะด่าแรงคำหยาบชัดๆเลยนะโยมนะ โอ้โหพอผลสอบออกมาพ่อเองก็ถามลูกด้วยความห่วงใยผลสอบเป็นยังไงบ้างลูกลูกชี้หน้าตอบพ่อเลยใครลูกมึงนั่นไงโยมลูกมันเอาคืนนะพอคุณพ่อหยาบก่อนลูกก็หยาบตามเกิดพฤติกรรมเลียนแบบที่ชัดเจน อย่าว่าแต่พ่อกับลูกเลย ปู่กับหลานก็เหมือนกันนั่นแหละโยมไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงเขาก็ให้ปู่ให้ย่าเลี้ยงใช่ไหมโยม นะสุดท้ายนี่ครอบครัวหนึ่งโยม ปู่กับหลานก็อยู่ด้วยกันตื่นเช้ามาปู่ทำหน้าที่ตนเองส่งหลานไปเรียนหนังสือนะโยมนะแต่หลานดื้อหลานแสบหลานแอบหนีกลับบ้านมา โอ้โหครูก็มาตามอยู่หน้าบ้านนี่แหละปู่เห็นครูมาตามปั๊บก็ตะโกนบอกหลานตัวเองเลยหลานเอ้ยหลานเอ้ยไปหลบไปหลบครูมาตามเองไปเรียนแล้วไปหลบเลยไปหลบเลยแต่หลานดื้อหลานแสบสวนกลับปู่ว่าปู่นี่แหละไปหลบปู่นี่แหละไปหลบหนูโทรลาครูบอกว่าปู่ตาย โอ้ยเด็กตัวนี้เนาะ ก็เครียดสิใครเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายก็เครียดเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงหลานทุกวันนี้เนาะ ฉะนั้นตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนข้อแรกนี่สำคัญเลยนะทำให้ดูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาเขาจะได้ ยกให้เราเป็นไอดอลเป็นแบบให้เขาได้นะเพราะว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ประการต่อมานะอยู่ให้เห็นโอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเห็นเราหมดทุกคนทุกท่านไม่ว่าเราจะคิดจะทำอะไรฉะนั้นก็จงระมัดระวังให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมกันแล้วกันเขาจะได้เลียนแบบเราได้ง่ายขึ้นนะอยู่ให้เขาเห็นเห็นเลยว่าเราทำอะไรบ้าง มาวัดมาวาให้เขาเห็นไหม เป็นต้นนะเขาจะได้ทำตาม นะรักษาศีลห้าให้เขาเห็นไหมเป็นต้นทุกคนทุกท่านเขาก็เลียนแบบได้ทำตามได้ ประการสุดท้ายเย็นให้ลูกหลานได้สัมผัสจิตใจต้องดีจิตใจต้องเย็นเย็นเหมือนอะไรเย็นเหมือนน้ำพ่อแม่เย็นเหมือนน้ำโอ้โห ใจนิ่งใจเย็นใจใสใจบุญ ลูกหลานเองก็สัมผัสได้ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ต้องทำให้เขาเห็นให้ได้ นะเราจะได้เป็น พ่อพระแม่พระนะเป็นพระอรหันต์ในบ้านที่เต็มไปด้วยพรหมวิหารธรรมสี่ข้อเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะเป็นพระอรหันต์ในบ้านที่ดีให้กับลูกให้กับหลานได้เคารพนับถือกันต่อไปหวังว่าทุกคนทุกท่านคงปฏิบัติได้และลูกเองก็จะได้ เชื่อฟังพ่อแม่ปฏิบัติตามพ่อแม่และก็อยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้ที่เราอยู่ได้อย่างมีความสุขเจริญพร
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วง ตำราตัวเบา
วันนี้ผมจะมาเปิดตำราตัวเบาครับเพื่อให้คำตอบกับคำถามที่ว่าถ้าลูกดื้อรั้นเนี่ยพ่อแม่ควรทำอย่างไร พระมหาประสานได้ให้คำแนะนำที่ผมว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ทำให้ดู อยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส โอ้โหครบถ้วนเลยนะครับนั่นคือต้องการลูกอย่างไรเราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นอยู่แบบคนดีให้เขาเห็นและเวลาที่เขามีปัญหาเราต้องเยือกเย็นเมตตาให้เขาสัมผัส ผมแทบจะไม่เหลืออะไรนะครับไม่เหลือโอกาสที่จะตอบเพิ่มเติมจากสิ่งที่พระอาจารย์ได้บอกไว้เลยแต่แน่นอนครับในฐานะประสบการณ์คนเป็นพ่อและการเรียนรู้จากวิชาของพระพุทธเจ้าผมอยากจะย้ำทุกคนเลยนะครับว่า เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าลูกดื้อรั้น คุณกำลังเข้าใจผิดในความจริง ลูก เขาคือชีวิตหนึ่งชีวิต เขามีการเรียนรู้ มีการมองโลกเข้าใจโลก ตามเหตุผลตามปัจจัยตามกรรมที่ส่งเขามา และเราเป็นพ่อแม่ เวลาที่เราบอกว่าลูกดื้อเนี่ย จากประสบการณ์ผมส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่นั่นแหละครับที่เป็นคนดื้อมากกว่า เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของคนเป็นพ่อแม่ก็คือเราต้องเป็นพรหมของลูกให้ได้อย่างแท้จริง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องมาพร้อมๆกันนะครับ ผมไม่ห่วงเรื่องข้อเมตตากับคุณพ่อคุณแม่ ผมไม่ห่วงข้อกรุณาหรือข้อมุทิตา ข้อที่พ่อแม่มักตกก็คือข้ออุเบกขานี่แหละ จึงทำให้เราคิดว่าลูกดื้อรั้น พ่อแม่ในยุคนี้ รู้เยอะ คิดเยอะ ป้องกันลูกเยอะ ก็เลยทำให้ลูกเนี้ยถูกตีกรอบ และเขาก็เลยแสดงออกบางอย่างที่ไม่ตรงกับที่เราอยากให้เขาเป็น นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้เราบอกว่าลูกดื้อรั้น จริงๆแล้วลูกกำลังแสดงความเป็นตัวตนของเขา แสดงศักยภาพของเขา จากหลักคิดเรื่องของพรหมวิหารแล้ว หลักปฏิบัติที่ผมอยากฝากพ่อแม่ทุกคนก็คือ เปิดใจให้กว้างๆครับ เปิดใจให้กว้างๆ ยอมรับในความเป็นลูกของเรา ยอมรับในสิ่งที่เรากับลูกแตกต่างกัน และเมื่อเรามีหลักธรรมคำสอนอันยอดเยี่ยมของพระพุทธเจ้าคือพรหมวิหารสี่แล้ว แล้วเราก็มีหลักปฏิบัติในการเปิดใจยอมรับเปิดกว้างทางความคิดของเราแล้ว คำว่าลูกดื้อรั้นมันก็จะหายไปหมดครับ มีแต่ผู้ใหญ่ที่มีพรหมวิหารกับเด็กที่กำลังเติบโตที่กำลังแสดงศักยภาพ แสดงการใช้ชีวิตของเขา แล้วเราก็จะได้ ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสด้วยจิตที่ถูกต้องครับ และเมื่อนั้นคุณจะรู้เลยว่าลูกคุณจริงๆแล้วน่ารัก และเมื่อก่อนนี้ตอนที่คุณเป็นวัยรุ่น หรือตอนที่คุณยังเป็นเด็กอยู่ พ่อแม่คุณก็อาจจะมองคุณอย่างที่คุณกำลังมองอยู่นะ แค่เปิดใจให้กว้างแล้วใช้หลักคิดที่ถูกต้อง ผมเชื่อมั่นว่าคำว่าลูกดื้อรั้นจะค่อยๆหมดไป เพราะไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับ ที่จะรักลูกของคุณเท่ากับคนที่เป็นพ่อแม่ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องทำให้ลูกของคุณตระหนักลึกซึ้งด้วยเช่นกัน และคำว่าดื้อรั้นจะค่อยๆหมดไปจากทุกๆครอบครัวครับ พ่อแม่ในยุคนี้ รู้เยอะ คิดเยอะ ป้องกันลูกเยอะ ก็เลยทำให้ลูกเนี้ยถูกตีกรอบ และเขาก็เลยแสดงออกบางอย่างที่ไม่ตรงกับที่เราอยากให้เขาเป็น นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้เราบอกว่าลูกดื้อรั้น จริงๆแล้วลูกกำลังแสดงความเป็นตัวตนของเขา แสดงศักยภาพของเขา เปิดใจให้กว้างๆครับ เปิดใจให้กว้างๆ ยอมรับในความเป็นลูกของเรา ยอมรับในสิ่งที่เรากับลูกแตกต่างกัน คำว่าลูกดื้อรั้นมันก็จะหายไปหมดครับ มีแต่ผู้ใหญ่ที่มีพรหมวิหารกับเด็กที่กำลังเติบโต ที่กำลังแสดงศักยภาพ แสดงการใช้ชีวิตของเขา แล้วเราก็จะได้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัสด้วยจิตที่ถูกต้องครับ Lowland Nature Code ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับรายการคนตัวเบาครับ รายการคนตัวเบาต้องขอบคุณมากๆเลยครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับทางรายการ และแน่นอนครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหม่องตาถ้วยทอง และ Lowland Nature Code ครับ แชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วย Lowland Nature Code นะครับ คุณผู้ชมครับ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันสำคัญมากๆ ความจริงเรื่องของการที่พ่อแม่กับลูกต้องเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกันนั้นสำคัญอย่างยิ่งคำว่าลูกดื้อรั้นเขากำลังจะแสดงศักยภาพนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆครอบครัวจงเปิดใจเข้าหากันและใช้ชีวิตอย่างคนตัวเบานะครับ เราจะได้มีครอบครัวที่แข็งแรง และก็นำไปสู่สังคมและประเทศชาติที่แข็งแรงครับ รายการคนตัวเบามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนีกุลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆและสวัสดีครับ
ปะปะระปา ปะปะระปา ปะระระ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ปารารารา ปาราราปา ปาราราปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง